สวัสดีค่ะแนน Stationery Cafe ค่ะ คลิปนี้แนนจะมาแนะนำตัวปั๊มใหม่นะคะ เพิ่งออกใหม่สักอาทิตย์ที่แล้วนะ ของยี่ห้อ Beverly ค่ะ นี่ยี่ห้อ Beverly ตัวนี้นะคะ คือส่วนใหญ่สินค้าก็จะประมาณแบบเพื่อการศึกษานะ มีสติกเกอร์แบบ น้องๆ ลูกๆช่วยงานคุณแม่ช่วยงานบ้านคุณแม่แล้วได้สติกเกอร์เป็นหนึ่งแผ่นอะไรประมาณนี้นะคะ ได้ตัวปั๊มจะเป็นแบบโกโฮบิเขาเรียกว่าอะไรนะ ประมาณว่าแบบตัวปั๊มเด็กดีอะไรเงี้ยทำความดีแล้วได้หนึ่งปั๊มอะไรประมาณนี้นะคะ จะเป็นลายน่ารักน่ารัก ถ้าเป็นญี่ปุ่นเขาจะได้เป็นลายดอกไม้กลมๆเขาเรียกฮานามารุแบบเวลาทำการบ้านเสร็จ ตรวจแล้วได้100เต็มก็จะได้ดอกไม้หนึ่งดอกอะไรประมาณนี้นะคะ นั่นแหละ อันนี้เขาก็มีตัวปั๊มออกมาใหม่นะคะ แล้วทีนี้มันเป็น Aibo Series ค่ะ ซีรีส์ Aibo นะ อันนี้ก็เป็นชื่อ Techo no aibou นะ ส่วนอันนี้นะคะ อันกองใหญ่ๆ อันนี้นะ เป็น Maste no aibou Aibo ที่คลิปที่แล้วนู้นนะคะ ประมาณสัก 2 3 4 5 6 คลิปที่แล้วมั้ง ที่แนนบอกว่า aibo มันแปลว่า คู่หูเพื่อนซี้ คู่ชีวิต <laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นเนาะ เป็น partner กัน เราสนิทกัน เราซี้กันอะไรประมาณนี้นะคะ เป็น aibo เขาก็ทำออกมาเป็น Techo no aibou Techo no aibou Techo มันแปลว่า planner ก็คือเอาไว้ปั๊มใช้ปั๊มกับ planner นะคะ นี่ตัวอย่างเล็กๆ ให้ดูมันก็คือช่องของ planner เนาะ ส่วนอันนี้ค่ะส่วนอันนี้นะคะเป็น Maste no Techo Maste ก็คือเป็นตัวคำย่อของคนญี่ปุ่นเรียก masking tape ค่ะ Maste no aibou ก็คือเอาไว้ปั๊มแปะเล่นกับ masking tape ค่ะ เรามาดูข้างในกันเลยดีกว่าเนาะ เริ่มจากอันใหญ่ก่อนละกัน อันนี้เพิ่งออกมาใหม่นะคะ เป็น Maste no aibou นะ <laughs> Maste no aibou ลายของ Studio Ghibli เรียกที่นี่เรียก Studio Ghibli นะคะ มีทั้งหมดออกมาใหม่ 2 4 6 8 8 ลายเนาะ2 4 6 8 8 ลายนะคะ ก็คือเป็นตัวปั๊ม ด้ามจับเป็นไม้นะคะ แล้วก็เป็นตัวปั๊มยางค่ะ นี่ ไม่มีหมึกในตัวนะ เราต้องไปหาหมึกเอง แล้วก็ราคาเนี่ยก็ ราคาก็ไม่อันนี้ไม่ได้แปะไว้เนาะ ขออภัยแนนจำราคาไม่ได้ล่ะ แต่ว่าประมาณ ไม่เกิน 500 เยนนะแนนว่า อันนี้ไม่ชัวร์นะคะทุกคน <laughs> ถ้ามาเที่ยวญี่ปุ่นพอดีช่วงนี้ตอนที่กำลังถ่ายคลิปเนี่ยวันที่ 28 เมษายน ปี 2023 นะ มาได้เลย แนนว่าวางโชว์ไว้ที่ลอฟกับโตเกียวแฮนส์แน่นอน กับร้าน เดี๋ยวนี้ร้านหนังสือก็มีเครื่องเขียนเยอะนะ เขาจะโชว์ปกไว้เลยนะ ยังไม่เก็บแน่นอนเพราะมันเพิ่งออกใหม่ นะคะ ไม่เป็นหมึกในตัวนะ ต้องไปหาหมึกใช้เองนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ที่แนะนำก็คือมัน made in Japan นะ คุณภาพดี ใช้ดีเวอร์ แล้วทีเนี้ยวิธีใช้ก็คือแนะนำคร่าวๆนะคะ เอาไว้ปั๊ม ก็คือเราปั๊มเสร็จแล้วเราก็เอามาเล่นกับ masking tape ได้ประมาณนี้ ก็คือเราปั๊มเสร็จแล้วแล้วเราก็เอาไว้แปะกับ masking tape เล่นเป็นน้องโตโตโรถือธง นี่โตโตโรถือธง ประมาณนี้นะคะ หรือไม่ก็ตัว มาคุโรคุโรสเกะ ระบายสี <laughs> นะ แปะกับเทปประมาณนี้นะคะ โอเค แล้วก็กิกิ กิกิ จิจิ จิจิกับกิกิ นี่ จิจิกิกินั่งรอเบื่อในร้านขนมปังป่ะนะ นี่นะคะ แปะกับเทป แล้วนี่มันเป็น Ink no aibou ด้วยนะ มันเป็นเพื่อนของหมึกด้วยนะ ก็คือเราชอบอะไรนะ หมึกซึมไงผสมหมึกกันเองใช่ไหมนั่นแหละ เราก็ปั๊มเป็นลายหมึก ใช้ตัวปั๊มอันนี้นะ แล้วเราก็ไว้เขียนว่าเราเป็นหมึกสีอะไรผสมกับอะไรได้นะคะ ไว้ระบายสีเล่นได้นะ ให้ดูลายคร่าวๆนะคะ 7-8 ลายนะ มีน้องแมวดำของมาโจโนทักคิวบิงเนาะ ชื่อภาษาไทยอะไรเอ่ย <laughs> ขออภัยคือไม่เก่งภาษาอังกฤษแล้วก็ไม่รู้ว่าประเทศไทยเรียกว่าอะไรนะคะ นี่ตัวโตโตโรนะ นี่โตโตโรตัว 2 ตัวนี้โตโตโรตัวใหญ่ นี่หมึกข้างในอุ๊นี่นะคะ อันนี้เป็นตัวหมึกเนาะ สีนี้นะคะ แล้วก็มีอันนี้ตัวขนมปังใช่ไหม ขนมปังเป็นสีนี้ค่ะ อ๋อ เข้าใจแล้ว แล้วก็มีน้องเมย์ น้องเมย์ <laughs> พูดเหมือนเพื่อน ชื่อเพื่อนเลย มีน้องเมย์เดิน อันนี้ถ้าเป็น Ink no aibou นะคะ จะตัวปั๊มจะเป็นสีขาวล่ะ โอเค Ink no aibou นะ ประมาณนี้ค่ะ ตัวปั๊มที่ออกใหม่ สรุปก็คือมันไม่มีหมึกในตัว แล้วเราก็เอาไว้เล่นกับอะไรนะ masking tape กับหมึก ดินสอหมึกปากกาของเราได้ อันนี้เป็น นี่ไงเขาเขียนเป็นหมึกอยู่นี่ ประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็น Ink no aibou 2 อันนะ ประมาณนี้ค่ะ คลิปนี้เราจะไปเร็วและสั้นมาก ต่อไปเลยนะคะ ฟืบ ต่อไปเป็น moomin นะคะ Techo no aibou ก็คือตามนั้นค่ะ ตามตรงตัวเลยก็คือมันเป็นเอาไว้เล่นกับ planner ของเรานะ หรือว่าเราสมุดจดอะไรที่ถ้าเรายังใช้สมุดจดกันอยู่นะ ใช้กระดาษจดอะไรประมาณนี้ทำเป็นหัวข้อเป็น check box อะไรก็ได้นะคะ ก็เราเช็คแล้ว มันจะมีเคสในตัวเป็นเคสพลาสติกอย่างดีแล้วก็พิมพ์สีทองด้วยนะ ล็อกไว้ด้วยนะ เปิดปุ๊บ นี่นะคะ โอ้ ประมาณนี้ เวลากดแล้วไม่เสียงกิ๊กด้วยนะ <laughs> นั่นแหละนะคะ แล้วข้างในก็แบบแบ่งเป็นช่องด้วยนะ มันไม่ปนกัน นี่มันเป็นช่องเล็กๆแบบนี้ด้วยนะคะ แนนว่าโอเค เหมาะ มันว่ามันเก็บสะดวกมันวางไว้แล้วก็แบบว่า ไม่เก็บฝุ่น นะ นั่นค่ะ มีลาย moomin อ่ะ เดี๋ยวให้ดูลายใกล้ๆนะ นี่ลายประมาณนี้ค่ะ แนนว่าดีตรงที่ เลือกมือสีหมึกได้เนาะ บางทีแนนชอบลายตัวปั๊ม พวกตัวปั๊ม FriXion กับตัวปั๊มที่มันมีหมึกในตัว ตัวปั๊มของโคโดโมโนคาโออะไรประมาณนี้ อันเล็กๆอะค่ะ ไว้ปั๊ม ติ๊กเช็คว่าลูกสาวท่องศัพท์แล้วอะไรเงี้ย ท่องสูตรคูณแล้วนะอะไรเงี้ย แต่บางทีแบบ สีหมึกที่มาในตัวมันแบบว่า สีแป๊ดไปหรืออะไรเงี้ย เราอยากได้สีพาสเทล ไม่มีอะไรประมาณนี้นะคะ แนว่าดีตรงที่เราเล่นสีเองได้นะ ประมาณนี้ค่ะ ส่วนมันเป็นหมึกนี่ตัวปั๊มเป็นตัวปั๊มยาง นะคะ สีนี้ทุกอันเลย นี่ โอเค วันนี้สั้นๆ จบที่แนะนำตัวปั๊มใหม่ของยี่ห้อ Beverly ค่ะ ออกใหม่ล่าสุดเมื่อ อันนี้ตอนนี้คลิปวันนี้วันที่4 เอ้ย เดือน 4 วันที่ 28 นะคะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ แล้วนั่นสิ เราต้องจบเข้าด้วยที่โฆษณาว่าเรามี Instagram แล้วนะคะ มีนานแล้วล่ะ <laughs> IG stationery.cafe นะคะ แล้วก็ TikTok เราเป็น @stationerycafejapan ติดกันนะคะ ฝากแวะไปให้กำลังใจกันบ้าง แล้วก็เรามี Open Chat ด้วยนะคะ Open Chat เนี่ยเดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ละกัน เอาไว้ที่โปรไฟล์ ไว้ที่อะไรนะ description นะคะ ว่าเรามี แวะมาคุยกันหรือแวะปรึกษาปัญหา หัวใจเกี่ยวกับเครื่องเขียนได้นะ จบค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ฟึบ โอเค ตามนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ